Economy Smartium ความสบายที่ซื้อเพิ่มได้บน Asiana เอ สามห้าศูนย์ คลิปนี้เราเดินทางจากซานฟรานซิสโกกลับกรุงเทพผ่านทางโซลอินชอน ด้วยเที่ยวบิน OZ สองหนึ่งห้า ต่อด้วย OZ เจ็ดสี่สาม เที่ยวบิน OZ สองหนึ่งห้า เช็คอินที่ Terminal หนึ่ง ที่สนามบินซานฟรานซิสโกนะครับ โดยเวลาออกเดินทางเนี่ยจะออกเดินทางในเวลาเที่ยง สี่สิบ นาทีสำหรับการเช็คอินในเที่ยวบินวันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ จะสังเกตได้ว่าแถวไม่ยาวเลย สำหรับน้ำหนักกระเป๋าที่อนุญาตเนี่ยจะให้ได้ สอง ใบ ใบละ ยี่สิบสาม กิโล และกระเป๋าถือขึ้นเครื่องคนละ หนึ่ง ใบ ใบละ สิบ กิโล สำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรทองสตาร์แลนด์นะครับ จะได้น้ำหนักกระเป๋าเพิ่ม อีกคนละ หนึ่ง ใบ ยี่สิบสาม กิโลกรัมนะครับ เช็คอินเสร็จแล้วเราก็ผ่าน Security แล้วก็เข้าไปใน gate กันเลย ซึ่งวันนี้เบียร์จะมานั่งรอเครื่องที่ Lounge ของ United นะครับ สำหรับ Economy Smartium ที่ออกเดินทางจากสนามบินอื่นๆ ที่ไม่ใช่สนามบินอินชอนจะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าห้อง Lounge นะครับ เบียร์เข้าห้อง Lounge มาก่อนเที่ยงอาหารก็ยังเป็นแบบอาหารเช้าอยู่ ซึ่งก็จะมีโซนของ American Breakfast โซนของขนมปัง โซนของสลัดบาร์ และก็ pastry รวมถึงของหวานต่างๆ เครื่องบินที่ทำการบินในวันนี้คือเครื่องบินรุ่น Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย เป็นเครื่องบินประเภทเดียวที่มีที่นั่งแบบ Economy Smartium ให้บริการ สำหรับที่นั่ง Economy Smartium เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจองก่อนที่จะเดินทาง จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราจะได้ก็คือที่นั่งที่อยู่แถว สิบ ถึงแถวที่ สิบสี่ มีทั้งหมด สี่ แถวนะ ไม่มีแถว สิบสาม ซึ่งที่นั่งเนี่ยจะมี Seat Pitch หรือระยะห่างเนี่ย สามสิบหก นิ้ว สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางออกจากอินชอน แล้วก็ไปอเมริกาไปยุโรปไปออสเตรเลียเนี่ย จะได้ใช้ห้อง Lounge Business Class ด้วย แต่ว่าขากลับแบบเนี้ยไม่ได้นะ และจะได้แท็กติดกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋า Priority ก็คือกระเป๋าเนี่ยจะออกมาก่อนผู้โดยสารคนอื่นๆ สำหรับเส้นทางนี้นะ จากซานฟรานซิสโกกลับไปอินชอน เบียร์ซื้อที่นั่งในราคา ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และผู้โดยสารที่นั่งในที่นั่ง Economy Smartium จะได้สิทธิ์ในการ boarding พร้อมกับผู้โดยสารชั้น Business Class เมื่อขึ้นไปบนเครื่องแล้วเนี่ย ที่นั่งของเราจะไม่มีสติกเกอร์ติดอยู่ สติกเกอร์จะติดอยู่ตรงที่ที่นั่งที่ไม่มีคนนั่ง เพื่อเป็นการบอกว่าที่นั่งตรงเนี้ยจะต้องจ่ายเงินเพิ่มหากใครย้ายมานั่งหลังจากที่เครื่อง take off ไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถมีคนมานั่งมั่วได้ และถ้าเกิดผู้โดยสารคนไหนต้องการที่จะมานั่งที่ตรงนี้จริงๆเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่ม เบียร์นั่งในแถวที่ สิบเอ็ด นะ จะให้ดูว่ามันกว้างมากๆเลยจริงๆ เวลาที่เราจะลุกไปเข้าห้องน้ำคนที่นั่งริมทางเดินเนี่ยไม่ต้องลุกออกเพื่อที่จะให้เราเดินออกเลย เราสามารถที่จะเดินผ่านด้านหน้าเขาไปได้เลย ในที่นั่ง สาม ที่นั่งนี้จะมีปลั๊กให้ สอง ปลั๊กสำหรับชาร์จอุปกรณ์ และผู้โดยสาร Economy Smartium จะได้ชุด Amenity เป็นรองเท้า slipper สำหรับใช้บนเครื่อง จะเก็บกลับบ้านก็ได้นะ ชุดแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็ผ้าปิดตา ส่วนของที่มีให้ใช้บนเครื่องแต่เราเอากลับไปไม่ได้นะ ก็คือหมอน ผ้าห่ม และก็หูฟัง นอกจากปลั๊กที่ให้เสียบชาร์จอุปกรณ์เนี่ย จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ได้ด้วยนะ แต่ช่องเสียบ ยู เอส บี จะชาร์จได้ช้ากว่า ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราติดอะแดปเตอร์มาชาร์จเองเนี่ยจะเร็วกว่านะครับ การที่เราจอง seat Economy Smartium นะครับ มีโอกาสที่จะทำให้เราได้นั่งสองคนสามที่นั่งสูงกว่าที่นั่งอื่น เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นที่นั่งที่จะต้องจ่ายเงินนะ ซึ่งราคามันประมาณ ห้าพัน ห้าพัน บาท ก็คนส่วนใหญ่ก็จะไม่จองนะ ฉะนั้นถ้าเกิดไฟว่างนะ ที่ที่จะว่างก็คือที่ที่ไม่มีคนจองตรง Smartium นี้นะ ซึ่งพอเรานั่งสองคนสามที่นั่งแล้วมันก็ค่อนข้างสบายนะ เพราะที่นั่งมันกว้างมากเลย เนื่องจาก Asiana Airlines ไม่มี Premium Economy นะ ตรงนี้มันก็จะถือว่าเป็น Premium Economy ได้เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดขึ้นจากอินชอนก็สามารถเข้าลาวได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Boarding Pass จะเป็น Priority ด้วยก็คือได้ boarding ก่อน แล้วก็ได้เข้าลาวนะครับ
Cell phones near the seat back and armrest. 기내 감압 시에는 선반 속에 있는 산소 마스크가 내려옵니다. 이때 산소 마스크를 앞으로 잡아당겨 호흡을 몇 번 하신 다음 끈을 머리에 맞게 조여 주십시오. 마스크는 보호자가 먼저 착용하신 후 유아를 착용시켜 주시기 바랍니다.
เที่ยวบินของเอเชียน่าที่บริการด้วย Airbus เอ สามห้าศูนย์ จะมี Wi-Fi ให้บริการด้วยโดยค่าบริการขึ้นกับจำนวนชั่วโมงที่ใช้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบเอ็ดจุดเก้าห้า ดอลลาร์ สาม ชั่วโมง สิบหกจุดเก้าห้า ดอลลาร์ ตลอดทั้งเที่ยวบิน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้า ดอลลาร์ ซึ่งเบียร์ได้ทดลองใช้บริการแล้วก็มาวัดความเร็วให้ดูกัน สำหรับการชำระค่าอินเทอร์เน็ตบนเครื่องจะใช้บัตรเครดิตเท่านั้นนะครับ ในส่วนของระบบ Entertainment หรือว่าหน้าจอความบันเทิงที่มีบนเครื่องที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีหนังนะครับ มีรายการทีวี มีสารคดี มีเพลง มีการ์ตูน ก็ถือว่ามีรายการให้เลือกดูเลือกชมเนี่ยหลากหลายอยู่นะครับ แต่ไม่มีพากย์ไทยให้นะ เราจะต้องดูเป็น Soundtrack แล้วก็ไม่มีบรรยายไทยให้ด้วย ก็จะเป็นบรรยายภาษาอังกฤษนะครับสำหรับเที่ยวบินที่ยาวนานขนาดนี้นะ สิบสาม ชั่วโมง ยังไงก็ต้องได้ดูหนังสักเรื่องสองเรื่องแหละ ดูได้จบแน่นอน หลังจากที่เครื่องขึ้นไปได้สักพักแล้วก็สัญญาณรัดเข็มขัดดับเนี่ยก็จะมีการเสิร์ฟอาหารมื้อแรกนะครับ ซึ่งมีตัวเลือกให้ สอง ตัวเลือกด้วยกันก็คือบีบิมบับอาหาร signature ของ Asiana Airlines และก็สเต็กเนื้อกับมันฝรั่ง เบียร์กินบีบิมบับไม่เป็นนะ จริงๆเบียร์ไม่กินเนื้อด้วย แต่ว่าไม่ได้เลือกอาหารพิเศษอะไรมา เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่ต้องเลือกทานเนื้อก่อน ซึ่งในถาดก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกันกับขนมปัง พร้อมกับเนย แล้วก็มีสลัด มีแฮมโปะอยู่หนึ่งแผ่น แล้วก็มีเค้ก อาหารที่ออกจากอเมริการสชาติไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยถูกปากนะครับ ขนมปังก็แข็งๆ เย็นๆนะ อาหารจานหลักพอทานได้นะครับ ที่เป็นเนื้อกับมันฝรั่ง แล้วก็มีบรอกโคลีมีแครอทนะพอทานได้ แต่ว่าของข้างเคียงนะไม่ค่อยอร่อย โดยเฉพาะเค้กเนี่ยไม่อร่อยเลย Asiana Airlines ไม่มีน้ำแบบขวดให้เรานะ ถ้าเกิดเราหิวน้ำเราต้องแจ้งเขาขอเขานะครับ ซึ่งหลังจากที่เดินอาหารเนี่ยก็จะมีรถน้ำเดินตามมาเลย เบียร์ขอเป็นโค้กกับน้ำเปล่า ให้มาเป็นแก้วเล็กๆแบบนี้เลย ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นกระป๋องเนี่ยต้องแจ้งเขานะว่าต้องการเป็นกระป๋อง หลังจากเสิร์ฟอาหารเสร็จแล้วก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะทำการปิดไฟในห้องโดยสาร ซึ่งห้องโดยสารก็จะมืดแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนก็จะดูหนังฟังเพลงนอนหลับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะทำอะไรนะ โดยที่เที่ยวบินนี้เนี่ยเราจะบินไปตามกับแสงอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดทางที่บินนะครับ มันจะสว่างไปตลอดเลย จนกระทั่งไปลงที่อินชอนเนี่ยก็จะมืดตอนนั้น บินมาได้กลางๆทางเนี่ยเบียร์ก็เริ่มหิวแล้วนะ เพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาเย็นของเวลาอเมริกา ก็เลยถามเขาว่ามีอะไรให้เราทานบ้าง หิวแล้วเขาก็ไปเอาของว่างมาให้เป็นขนมถุงๆเนี่ย แล้วก็เอาโค้กมาให้กระป๋องหนึ่ง หลังจากนั้นนะไม่นานก็มีการเดินเสิร์ฟของว่างเป็นแซนด์วิชแฮมนะครับ ซึ่งระหว่างที่เดินเสิร์ฟของว่างเนี่ยก็ไม่เปิดไฟใน cabin ก็คือเสิร์ฟแบบมืดๆนะ เสร็จแล้วก็จะไปเปิดไฟใน cabin อีกทีเนี่ยก็คือก่อนที่จะเสิร์ฟอาหารที่จะเครื่องจะลงแล้วก็คืออาหารมื้อที่สอง อาหารมื้อที่สองเบียร์เลือกทานเป็นไก่นะครับกับข้าวนะ ในชุดอาหารเนี่ยก็จะมีขนมปังกับเนยมาให้เหมือนเดิมนะ ขนมปังก็แข็งๆเย็นๆเหมือนเดิม สลัดผักมีแซลมอนรมควัน แซลมอนแบบเค็มๆอ่ะโปะมาให้หนึ่งแผ่น แล้วก็มีผลไม้ก็คือเป็นสับปะรดกับองุ่น ครั้งนี้เบียร์ไม่พลาดนะ สั่งโค้กเป็นกระป๋องนะครับ จะได้กินน้ำเยอะหน่อย หลังจากเสิร์ฟอาหารเสร็จเนี่ยก็จะเข้าน่านฟ้าของญี่ปุ่นก็จะเป็นช่วงเวลาเย็นๆแล้วล่ะครับ มีเวลาอีกสองชั่วโมงก่อนที่เครื่องจะลง วันนี้เครื่องบินผ่านลมต้านที่มีกระแสลมต้านแรงมาก ทำให้เครื่องมาลงช้ากว่ากำหนดประมาณสองชั่วโมงได้เลย เดิมจากที่มีเวลาเปลี่ยนเครื่องอยู่ที่อินชอนเนี่ยสามชั่วโมงครึ่ง กลายเป็นเหลือเวลาเปลี่ยนเครื่องแค่ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเอง ซึ่ง flight ต่อไปที่เราเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยคือ OZ เจ็ดสี่สาม ซึ่งจะออกจากอินชอนเวลา สองทุ่มยี่สิบนาที ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมี flight ที่เราต่อเครื่องเนี่ยใช้เวลาแค่ชั่วโมงเศษๆด้วยนะ เบียร์เผื่อเวลามาสามชั่วโมงกว่าๆก็เลยไม่ต้องรีบอะไร แต่สำหรับคนที่ต่อเครื่องแบบกระชั้นชิด สงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะทันหรือไม่ทัน คือเครื่องลงเนี่ยมีพนักงาน ground ของเอเชียน่าเขาจะพิมพ์ป้ายชื่อแล้วก็มายืนรอผู้โดยสารอยู่ที่หน้าประตูเครื่องเลย เพื่อที่จะพาผู้โดยสารที่ต่อเครื่องในระยะเวลากระชั้นชิดเนี่ยไปผ่าน Security แบบลัดคิวให้แล้วก็พาไปขึ้นเครื่อง ซึ่งอันนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับคนที่ไปต่อเครื่องแล้วจะต้องรีบ
어, 거의 뭐 거의 잘 안 했어. 그냥 거리가 이틀 내려. 어, 우리는 우리는 여섯 시.
ส่วนเบียร์ยังเหลือเวลาพอที่จะไปเข้าเลาส์เพื่อรอเครื่องได้นะ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปอาบน้ำด้วยเลย แต่ว่าห้องน้ำคิวยาวมากๆเลย ทำให้เราไม่ทันได้อาบน้ำนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปเตรียมตัวขึ้นเครื่องไฟล์ต่อไปกลับกรุงเทพกันแล้ว สรุปไม่ได้อาบน้ำนะครับ ห้องน้ำเต็ม เวลาไม่พอเนื่องจากเครื่องจากซานฟรานเข้ามาถึงอินชอนเนี่ย มาถึงล่าช้าชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าลม ลมต้านมันเยอะ ลมต้านมันแรงนะครับ ทำให้เครื่องมาถึงช้าชั่วโมงกว่าแล้ว พอมารอคิว คนที่เขาอาบอยู่ก่อนนะห้องน้ำมันเต็มหมดเลย แล้วก็รอคิวแล้วก็ไม่ได้คิวสักที ใกล้แล้วก็เลยแค่ล้างหน้าแล้วก็เข้าห้องน้ำนะครับ เตรียมตัวเดินทางต่อ เราเดินทางต่อกันด้วยเที่ยวบิน OZ เจ็ดสี่สาม จากอินชอนไปกรุงเทพ ด้วยเครื่องบินแบบ Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ สามร้อย ขึ้นไปตรงที่นั่งจะมีหมอนผ้าห่มแล้วก็หูฟังให้ใช้บนเครื่องบินเหมือนเดิม แต่สำหรับที่นั่งแบบ Economy ธรรมดาจะไม่มีชุด Amenity ให้นะครับระยะห่างระหว่างที่นั่งหรือ Seat Pitch จะอยู่ที่ สามสิบสาม นิ้ว ส่วนปลั๊กที่สำหรับใช้ชาร์จอุปกรณ์เครื่องรุ่นนี้จะไม่มีนะครับสำหรับหน้าจอ Entertainment บนเครื่องแบบ Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ เนี่ย หน้าจอจะเป็น interface แบบเก่า เนื่องจากเครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินรุ่นที่เก่ากว่า เอ สาม ห้า ศูนย์ แต่ว่าสื่อที่มีอยู่ภายในนะ คอนเทนต์ต่างๆนะ มีครบเหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ว่า interface นั้นแตกต่างกัน
아빠가 빼줘 그러면. 아 잠깐만 아빠.
ตอนนี้รอ ground clearance นะครับ สามสิบห้า นาที ก็ delay แล้วนะ สามสิบห้า นาทียังไม่ทันออกเลย เนื่องจากสนามบินอินชอนมีการจราจรหนาแน่นนะครับ ทำให้เราต้องรอ
다시 한번 안내 말씀드리겠습니 다.
นะตอนนี้กัปตันประกาศพอดี
저희 비 행기 이곳 인천국 제공항의 혼잡으로 인해 출 발이 계속해서 지연되고 있습니다.
น่าจะ น่าจะใกล้ได้ถอยละ
손님 여러분의 넓으신 양해해 주시기 바랍니다. 감사합니다. Ladies and gentlemen, we're still delayed due to air traffic congestion. Thank you for your understanding.
ยังถอยไม่ได้นะ เพราะว่ายังคงต้องรอ clearance นะครับ เนื่องจากสนามบินมีการจราจรหนาแน่นมาก ยังคงต้องรอต่อไปนะสำหรับตัวเลือกอาหารบนเที่ยวบินนี้ก็จะมีบิบิมบับเหมือนเดิม เป็น signature ของสายการบิน Asiana Airlines แล้วก็มีไก่กับ hash brown ซึ่งเบียร์เลือกเป็นไก่กับ hash brown มา นอกจากนี้ในชุดก็จะมีเป็นขนมปังกับเนย แล้วก็มีสลัดผัก แล้วก็มีเค้ก ซึ่งรสชาติดีกว่าขามาจากอเมริกานะครับ หลังจากเสิร์ฟอาหารก็จะมีการเดินรถน้ำตามกับรถ cart อาหารเลย ซึ่งเบียร์ก็ไม่พลาดที่จะขอโค้กเป็นกระป๋องนะครับ ด้วยความที่เหนื่อยมากๆจากเที่ยวบินแรกที่บินมาจากอเมริกาเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงละ มาลงที่อินชอนแล้วมาต่อ flight เนี่ยอีกประมาณ ห้า ชั่วโมงเศษนะถึงจะถึงกรุงเทพ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จเนี่ยก็หลับต่อนะครับ และในที่สุดก็มาถึงกรุงเทพนะครับ การเดินทางด้วยเที่ยวบินระยะไกลขนาดนี้เนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมยังไงก็ต้องเหนื่อยต้องเพลียอยู่แล้ว แต่การที่ซื้อที่นั่งแบบ Economy Smartium เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยได้มากเหมือนกัน แม้ที่นั่งจะเท่าเดิมนะ แต่ความกว้างที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น ในการที่จะยืดขาเวลาที่เราหลับ การที่เราหลับในท่านั่งแต่ว่าได้ยืดขาอย่างเต็มที่เนี่ยมันทำให้ผ่อนคลายได้ในระดับหนึ่ง ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเดินทางด้วย Asiana Airlines สามารถที่จะซื้อที่นั่ง Economy Smartium ได้ล่วงหน้า สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับ แล้วพบกันในเที่ยวบินต่อไปครับ สวัสดีครับ